สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสระแก้ว ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้ว ขอเชิญรับฟังรายการเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า และการออกเสียงประชามติ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเกาะติดเลือกตั้งหกเก้าและการออกเสียงประชามตินะครับทางสวทสระแก้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ติดตามรับชมพร้อมกันทางหน้า เฟซบุ๊ก ของสวทสระแก้วได้เช่นเดียวกันนะครับมีคำถามมีประเด็นอะไรยังไงก็ inbox เข้ามานะครับเราจะนำข้อมูลต่างๆนั้นไป สอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงการเลือกตั้งครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นท่านได้ดำรงตำแหน่งประธานผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วนะครับท่านเกียรติศักดิ์จันทราสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
ครับ ครับขออนุญาตเรียกเป็น ท่านผู้ว่าหรือเป็นผู้ตรวจผู้ตรวจ
ผู้ตรวจผู้ตรวจดีกว่าเป็นผู้ตรวจดีกว่าครับผู้ตรวจการเลือกตั้งครับ
ท่านท่าน ครับท่านผู้ตรวจนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ตรวจจะได้มาพูดคุยเรื่องของอ่าอ่าหน่วยงานนี้นะฮะซึ่งเป็นคณะ หนึ่งคณะที่ช่วยดูดูแลกำกับการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างโปร่งใสนะครับ ดูแบบเกือบจะทุกมิติเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับครับท่านครับชื่อนี้ประชาชนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะฮะสำหรับเรื่องของผู้ตรวจการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผอ.สวทนะครับที่กรุณาให้เวลาแล้วก็ให้เกียรติกับทางทางกกตนะครับจังหวัดสระแก้วก็วันนี้มาพบปะกับพี่น้องประชาชนก็จะขออนุญาตเป็นการพูดคุยนะครับ
ครับ
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการเลือกตั้งโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกของกระบวนการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับตามตามที่ ท่านทั้งหลายทราบนะฮะว่าเรากำลังจะมีการเลือกตั้งขึ้นนะฮะซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งผมขออนุญาตใช้คำว่ากกตแล้วกัน
ครับผมครับ
นะครับกกต นะครับอยากจะท้าความไปนิดนึงเสียก่อนนะครับว่า ที่มาของของผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ต้องเรียนว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ย มีการ ตั้งขึ้นนะครับตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นฉบับ สองห้าหกศูนย์ แล้วกัน
ครับ
บางท่านอาจจะคุ้นเคยกับคำว่ากกตจังหวัดหลายท่านก็ก็ก็เคยสอบถามผมเหมือนกันว่าเอ๊ะกกตจังหวัดตอนนี้เป็นยังไงบ้างใครเป็นอะไรนะครับ ซึ่งต้องต้องเรียนว่าผู้ตรวจเลือกตั้งที่มีตั้งแต่ปีหกหนึ่งหกสองเป็นต้นมาเนี่ย จริงๆก็ไม่กี่ปีนะท่านนะ
ครับผม
จะขอท้าความนิดนึงสั้นๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงนี้ว่า ในในในประวัติแล้วกันนะครับรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบ นะครับ
ฮะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย การเลือกตั้งเนี่ยจะเรียกว่าดำเนินการโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะรักษาการตามกฎหมายเรื่องการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
จนกระทั่ง มาในยุคท่านรัฐบาลท่านบรรหาร ศิลปอาชาตอนนั้นก็มีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมาปรับนะครับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในปี สี่สิบ ที่หลายท่านก็เรียกว่าฉบับประชาชนนะครับ
ครับ
ก็จะมีเรียกว่าคณะกรรมการร่างตั้งเก้าสิบกว่าท่านเก้าสิบเก้าท่านนะครับ
ครับ
มาจากทั้งทั้งทุกจังหวัดนะตรงนั้นก็ทำให้เกิด กกตซึ่งเป็นองค์กรอิสระขึ้น เพื่อทดแทนกับ เรื่องที่จะให้ทางมหาดไทยทำเพื่อให้เกิดความอิสระโปร่งใสนะครับท่าน
ครับ
ตรงนี้ก็ก็ ถ้าท่านมองภาพว่าในโครงสร้างเนี่ยจะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะครับเป็นฝ่ายบริหารแล้วกันนะครับในขณะนั้นก็มีห้าท่านแล้วก็จะมี สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
อันนี้จะเป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายฝ่ายเลขาใหญ่นะครับที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือทุกอย่างทั้งคนทั้งเรื่องกระบวนการทำงานต่างๆตามอำนาจหน้าที่ของกกตนั่นก็คือส่วนกลางนะครับมีกกตมีคณะกรรมการกกตแล้วก็มีสำนักงานเลขา
ครับ
สำนักงานโทษนี้สำนักงานการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งถ้าท่านนึกภาพในตอนนี้ก็คือผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านแสวงบุญมีแล้วกันท่านตอนนี้ท่านเป็นเลขา
ฮะ ครับ
สำนักงานกกตอยู่
อ่า
ส่วนกลาง
นี่ภาพส่วนกลางระดับประเทศ
ภาพส่วนกลาง แล้วแล้วในระดับจังหวัดซึ่งเป็นระดับภูมิภาคเนี่ยก็จะจำลองทำนองอย่างนั้นแหละนะฮะเราก็จะมีเติมท้ายด้วยคำว่าจังหวัดเข้าไปเป็นกกตจังหวัด
ครับ
เป็นคณะกรรมการกกตจังหวัดแล้วก็มีสำนักงานกกตจังหวัดอีกนั่นแหละฮะก็จำนองเดียวกัน
อ่า อ่าพี่น้องประชาชนต้องต้องแยกออกว่ามีมีอยู่สองสองสองส่วนอยู่
ตรงนี้ สองสองส่วนส่วนกลางกับส่วนจังหวัดแล้วกันอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง
อ่าส่วนกลางส่วนจังหวัดและในจังหวัดก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือสำนักงานกกตกับอ่ากับกกตจังหวัด
กับกกตจังหวัด อ่าหลายท่านจะคุ้นเคยนะครับเพราะว่าก็มีอย่างนี้มาร่วมยี่สิบปีก็คือตั้งแต่รัฐธรรมนูญสี่สิบ ห้าสิบจนจนเข้าสู่รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ก็มาทบทวนกันว่ากกตจังหวัดเนี่ย อาจจะมีที่มาซึ่งอาจจะไป มีอิทธิพลจาก ท้องถิ่น
ครับ
หรือนักการเมืองพื้นที่ได้เพราะว่าท่านจะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำแล้วก็มีอำนาจ ทั้งในการสืบสวนไต่สวนแล้วก็ให้เรียกว่า ดำเนินการไปจนถึงการให้ใบเหลืองใบแดงได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ และเป็นคนในพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
เพราะนั้นเพราะนั้นก็จะมีแนวคิดที่ว่าถ้าอย่างนี้สมควรยกเลิกกกตจังหวัดแต่สำนักงานยังมีอยู่นะฮะสำนักงานกกตจังหวัดยังมีอยู่
ครับ อ่า อ่า
<coughs> แล้วก็ทดแทนนะครับทดแทนด้วยผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ครับ
อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะฮะท่านนะฮะ
ครับผม
เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่มาของผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับท่านคงพอมองเห็นนะครับแต่คณะกรรมการอาจจะเรียกว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งก็ไม่ได้มาทดแทนกกตจังหวัดได้อย่างอย่างทั้งหมดหรอกครับ
ครับ
นะครับเพราะว่า ผู้ตรวจการเลือกตั้งก็จะจะมีการปฏิบัติงานเฉพาะในช่วงที่มีการเลือกตั้ง คือมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีคำสั่งของกกตกลางแต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ครับ ครับ
นะออกมาทั่วประเทศ
อืม
แล้วก็ทำงานไปจนเลือกตั้งเสร็จประกาศผลก็จบ
จบ
นะครับอันนี้จบเป็นวาระเป็นวาระไปนะครับ
คือ ท่านท่านผู้ตรวจฮะก็คืออย่างนี้ถ้าว่าพี่น้องประชาชนมองภาพนี้ก็คือว่ากกตจังหวัดเนี่ยเขาอยู่ยาว แต่ว่าอย่างเป็นท่านผู้ตรวจอย่างเงี้ยก็คือเป็นเฉพาะการ
ใช่ครับ
ถ้ามีจัดการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็จะมีการแต่งตั้ง แต่ละจังหวัดขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ
พอเสร็จสิ้นการเลือกตั้งก็จบไป
ใช่ครับ
อันนี้มุมมองแบบนี้ก็จะทำให้เหมือนรู้สึกว่าไม่มีการผูกขาดไม่มีการอ่าเป็นเขาเรียกยิ่งอยู่นาน <laughs> ยิ่งคุ้นชินอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับแล้วก็ที่มาก็ยังหมุนเวียนกันด้วยนะครับ
อันนี้ อ่า
เพราะว่ากกต ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดใดๆเนี่ยปกติก็ จะมีผู้ตรวจการเลือกตั้งในที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนั้นน่ะสองท่าน
ครับ
แล้วก็มาจากที่อื่นอีกนะครับ
อืม
จะจำนวนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดเขตจำนวนเขต
อืม
นะครับก็จะมีตั้งแต่ห้าคนไปจนถึงไม่ไม่เกินแปด แปดคนในแต่ละจังหวัดนะครับขึ้นกับจำนวนเขตของ
ครับ ครับ เขตการเลือกตั้ง
ของของ เลือกตั้งเขตการเลือกตั้งในจังหวัดนั้นนะครับ
ครับ อ่า
จังหวัดสระแก้วเรามีห้าปกติมีห้า
มีมีห้า
มีสองในพื้นที่มีสามมาจากข้างนอก
อ่าแล้ว อ่า
ข้างนอกที่ว่านี้ก็คือผู้ตรวจการเลือกตั้งที่ขึ้นบัญชีไว้ปกติเขาจะมีบัญชีผู้ตรวจในแต่ละจังหวัดไว้
ครับ ครับ
ก็มาจากในพื้นที่ภาคตะวันออกแปดจังหวัดนี่แหละหมุนเวียนกันจับฉลากนะฮะแม้แต่สองคนในในพื้นที่จังหวัดสระแก้วก็มาจากการจับสลากฉลากเช่นเดียวกัน
อืมอืม ครับ จับ จับฉลากเหมือนกันอืม
จับฉลากเหมือนกันเพราะว่า <coughs> เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดความ จะเรียกว่า ซ้ำซ้ำคนนะฮะ
อ่าสามคนแล้วกลัวจะคนในพื้นที่อะไรเงี้ย
กลัวจะมีอิทธิพลจากจากนักการเมืองหรือว่า
อ่า
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเหตุผลในการที่จะตัดตอนเรื่องอำนาจต่างๆตรงนี้ลงนะครับ
ครับ ครับฟังดูอย่างนี้แล้วเนี่ยฮะพี่น้องประชาชนก็อาจจะตีความได้เนี่ยนี่แหละคือการทำงานที่อ่าให้มันเกิดความโปร่งใสขึ้นด้วยกระบวนการจัดตั้งท่านผู้ตรวจ
ใช่ครับอันนี้คือที่มาครับที่มาของผู้ตรวจ
ทั้งห้าท่านอ่า ครับ
คราวนี้ ผมก็จะขออนุญาตพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องหน้าหน้าที่หรืออำนาจของผู้ตรวจการเลือกตั้งเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องชัดเจนก็คือว่า
ครับ ครับผมครับ ครับ
กกตเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อยู่หลักๆตามรัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่สามเรื่องนะครับสามเรื่องก็คือเรื่องของการ
ครับ
ควบคุมและเป็นดำเนินการจัดหรือจัดให้มีการเลือกตั้งทั้งในระดับประเทศระดับท้องถิ่นแล้วก็รวมไปจนถึงการออกเสียงประชามติด้วยอันนี้อันนี้คือข้อแรก
ครับ
ข้อที่สองก็คือมีหน้าที่ไต่สวนวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆนะครับที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายจนกระทั่งไปสู่การอาจจะเป็นการเลือกตั้งใหม่นะครับหรือการ ระงับสิทธิ์ต่างๆนะครับอันนี้ข้อที่สองซึ่งก็ออกไปใบใบเหลืองใบแดงใบส้มใบดำอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม
รวมถึงการตัดสิทธิการเลือกตั้งด้วยนะครับอันที่สามข้อที่สามหลักๆก็คือการออกกฎระเบียบต่างๆนะครับระเบียบข้อกำหนดคำสั่งนะครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้จะไปขยายความในในใน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับแต่ที่ที่อยากจะพูดถึงก็คือ
ครับผม
<coughs> โทษทีครับในข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ ของการควบคุมและการจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆ ฟังง่ายๆก็คือว่ากกต.มีหน้าที่จัดให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็ควบคุมการเลือกตั้งเนี่ยให้เกิดความสุจริตและเที่ยงตรงเที่ยงธรรม
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับคำว่าผู้ตรวจ ผู้ตรวจก็คือจะมาดูไอ้ตรงเรื่องของการตรวจนี่แหละท่านนอกจากการจัดแล้วต้องมีการตรวจหรือควบคุมใช่ไหมฮะ
ครับ
ผู้ตรวจเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องเนี่ยคือเรื่องการควบคุม กำกับดูแลการเลือกตั้งทั้งคนและกระบวนการให้เป็นไปด้วยความถูกต้องนะครับเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดมีความสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ
ครับ ครับ การตรวจเนี่ยนะครับเราตรวจอย่างเงี้ยไม่ตรวจทั้งอ่าคือครอบคลุมทุกมิติสมมติเราเรานึกว่าอ่าอ่ายกยกถ้าเกิดเราเจอเบาะแสอย่างเงี้ย เจอเบาะแสอ่าผู้ตรวจทราบแล้วเนี่ยมันมีมีอะไรแล้วการดำเนินการต่อไปจะทำยังไงบ้าง
เอาละครับก่อนตอบคำถามท่านผอ.เนี่ยอยากจะพูดถึงคำว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งสักนิดหนึ่ง
ครับ
ผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยเราแยกสองคำแล้วกันนะการเลือกตั้ง <coughs> คำว่าการเลือกตั้งเนี่ย รวมอะไรบ้าง
อ่า
รวมเรื่องของการเลือกตั้งสสนะครับเลือกตั้งสว
ครับ ครับ
เลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นคือนายกทั้งหลายเนี่ยแล้วก็สมาชิกสภา
ครับ
ท้องถิ่น นะที่เรียกว่าอบต.เทศบาล ตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครไปถึงอบจรวมไปถึงกรุงเทพมหานคร
ไม่รู้ว่า ถ้าจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ย
ทั้งหมดทั้งระดับ
ผู้ตรวจเนี่ยจะเข้ามาเป็นขบวนการไปอยู่ในส่วนหนึ่งที่จะต้องมาดำเนินการ
เรียกเรียกว่า รวมทั้งระดับประเทศและระดับท้องถิ่น
ครับ
และหมายรวมไปจนถึงเรื่องของการออกเสียงประชามติด้วยนั่นจะอยู่ในคำว่าเลือกตั้ง
ครับ
นะครับตามนิยามเลยนะครับส่วนผู้ตรวจ
ฮะ
<coughs> ตรวจก็ชัดเจนว่าตรวจนะฮะ
ฮะ
คราวนี้ตรวจอะไรบ้าง
ครับ
นะครับก็คือตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ดำเนินการเลือกตั้ง
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
นะครับเพื่อให้ดำเนินการให้ถูกต้องนะครับเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดมีความสุจริตเที่ยงธรรมนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นการตรวจการปฏิบัติการ
ครับ
ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งและกฎหมายพรรคการเมืองด้วย
ครับ
นะครับ และก็ยังมีอำนาจในการเข้าไปตักเตือนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในที่เลือกตั้งนะครับถ้าหากเห็นว่า มีความไม่ถูกต้องผิดหลงอะไรนี้เราก็จะตักเตือนนะครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้าถ้าผู้ปฏิบัติยังยังไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องเราก็จะทำรายงานนะครับเพื่อเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
ไปไปไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกลางนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นคำตอบที่จะมาตอบท่านพสวทตรงที่ว่า <coughs> เรามีเรามีกลไกในการที่จะดูแลเรื่องนี้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการที่ <coughs> มีผู้ตรวจผู้ตรวจจะเป็น ถ้าเทียบกับคนเราก็จะเป็นหูเป็นตาให้ว่าง่ายไปคอยสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็
อ่า
รวมรวมกับร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับซึ่งมีท่านผู้ว่าท่านก็กรุณาให้ความอนุเคราะห์ ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ทั้งท้องที่ท้องถิ่นเราก็ช่วยกันดูแลนะครับอันนี้ในฝ่ายในฝ่ายหรือฝ่ายของเจ้าหน้าที่นะครับเราก็จะปฏิบัติงานร่วมกันอย่างนี้
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ได้รับการร้องเรียนมาได้รับทราบข่าวมาจากการไปลงพื้นที่นะครับสดับตับฟังว่ามีข่าวแบบนี้เราก็ลงไปไปไป
ครับ
ไปไปตรวจดูนะครับสังเกตการไต่สวนสืบสวน
ครับ อืม
นะครับถ้าถ้ามีกรณีขึ้นเนี่ย
ครับ
มีกรณีขึ้นก็นำไปสู่กระบวนการร้องเรียนนะครับตามกฎหมายซึ่ง อำนาจในการดำเนินการเป็นของกกตกลางนั่นแหละเราก็จะจัดทำเรื่องการรายงานนะครับไปสู่การดำเนินการตามกฎหมายนะครับตามอำนาจของกกตครับ
อืม ครับ ถ้าฟังนี้ประชาชนจะเข้าใจว่าเหมือนเราเราต้องเขียนรายละเอียดทุกอย่างที่เราไปตรวจดู เพื่อจะนำเอกสารชุดนี้ส่งไปให้กกตกลางวิเคราะห์วินิจฉัย
ถูกต้องครับท่านฮะ
แล้วก็ดำเนินการต่ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เรื่องเนื่องเนื่องจากว่าเรื่องราวที่จะเกิดตามมาเนี่ยบทลงโทษต่างๆที่จะตามมาถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อืม
เช่นเราเลือกตั้งใหม่สมมตินะฮะ
ครับ
จนนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่เลยนะครับสิทธิ์ต่างๆของเขาเนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ที่รุนแรงมากพอสมควร
อืม
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ครับ
คนมาร้องก็ต้องก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับแต่ยืนยันว่ายืนยันนะครับว่า เอ่อเรามีกระบวนการป้องกัน <coughs> ผู้แจ้งหรือเป็นพยานให้เรา
อืม
นะครับไม่ต้องห่วงว่าท่านจะมีปัญหาในเรื่องนี้ นะครับเราก็การดำเนินการเนี่ยก็จะดำเนินการอย่างรอบคอบ
ครับ
ในการสืบสวนไต่สวนอย่างอย่างละเอียดนะครับกว่าจะไปถึงบทลงโทษและถ้านะครับถ้านำไปสู่เรื่องของการลงโทษนะครับ
ครับผม
ทางกกตก็มีรางวัลให้สำหรับผู้ร้องด้วยนะครับผู้แจ้งเบาะแสต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับขออนุญาตตัวเงินก็ตั้งแต่แสนถึงล้านหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ตัวนี้ <coughs> ไอ้ตัวเงินก็คงไม่ อาจจะไม่ใช่เรื่องจูงใจเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมคิดว่าเรื่องหลายหลายท่านยังมองว่าเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเป็นเรื่องของอำนาจของประชาชนในการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับไม่มีใครเอาสิทธิ์ตรงนี้เราไปได้ถ้าเราไม่ใช้สิทธิ์นั้น
ครับ
อย่างผิดประเภทนะครับไม่ขายสิทธิ์ของเราไม่มีใครเอาสิทธิ์ของเราไปได้เพราะฉะนั้นหลายคนยังมีความ
อืม
ภูมิใจในสิทธิ์ของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็ ต้องการที่จะปกป้องสิทธิ์ หรืออำนาจอธิปไตยของเราเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเอาไว้กับตัวเราเอง
ครับ
นั่นก็ขึ้นอยู่กับท่านด้วยคือผมก็ส่วนหนึ่งเราก็ช่วยกันดูแล
ฮะ
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
แต่ในฐานะของประชาชนผู้มีสิทธิ์นะครับเลือกตัวแทนเข้าไปเนี่ย ก็อยากจะ ขอความอนุเคราะห์ท่านนะครับ ให้ให้เข้าใจถึงสิทธิ์ที่มีความสำคัญของท่านเนี่ยถ้าเราเห็นว่าหรือพบว่ามีสิ่งใดไม่ถูกต้อง
ครับ
ตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับก็ช่วยกันนะฮะร้องเรียนนะครับ ท่านมีช่องทางหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะร้องเรียน <coughs> ผ่านทางสำนักงานกกตจังหวัดหรือกกตส่วนกลางโดยตรงหรือผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนะครับมีตาสับปะรดโหลดมาง่ายๆครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ
ครับ อืม
<coughs> ตรงนี้หรือแม้แต่ใช้ช่องทางของสายด่วนคือหนึ่งสี่สี่สี่ หนึ่งและสี่สามตัวหนึ่งสี่สี่สี่อันนี้ก็ร้องเรียนได้เช่นเดียวกัน ช่วยกันนะครับช่วยกันสร้างประชาธิปไตยของประเทศไทยให้มีความก้าวหน้าแล้วก็เปลี่ยนแปลงเรื่อง <coughs> การซื้อเสียงขายเสียงเสียทีนะครับ
ครับ
หลายคนก็พูดถึงว่ามันก็มีนะ แต่มีแล้วไม่มีใครไม่มีใครจัดการอย่างอย่างชัดเจนสักทีนึงนะครับจนจะกลายเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็คงต้องกลับมาทบทวนนะครับว่า
อืม ครับ ฮะ
เราอยากจะให้มี ตัวแทนของเราซึ่งเป็นนักการเมืองที่จะเทาๆดำๆก็ตามเนี่ย
ครับ
นะครับซื้อเสียงเราแล้วก็เข้าไปถอนทุนในใน
ฮะ
ในสภาไหมอันนี้เราต้องถามตัวเองด้วยนะ
ครับอืมก็คือฟังอย่างนี้เนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้ฮะท่านท่านผู้ตรวจฮะก็คือว่าอ่าพี่น้องประชาชนก็น่าจะเป็นกลไกสำคัญนะนะฮะเขาจะมาซื้อจะอะไรไงก็แล้วแต่เนี่ย
นะครับครับ
ถ้าเราไม่รับซะแล้วก็เลือกด้วยความคิดวิเคราะห์ของเราเองเนี่ยไอ้วงจรแบบนี้ก็จะหายไป
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างฟังที่ท่านผู้ตรวจพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าการไต่สวนการที่ทำอะไรต่อไปเนี่ยมันมันค่อนข้างจะต้องละเอียดหลักฐานมันต้องชัดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอเสร็จปุ๊บและผลของการตัดสินเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ครับ
ใหญ่ถึงขนาดบางทีต้องจัดเลือกตั้งใหม่อะไรใหม่เนี่ยนะครับซึ่งมันก็สิ้นเปลืองงบประมาณด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราตัดวงจรถ้าฟังอย่างนี้นะก็คือพี่น้องประชาชนเองเลยนะเป็นเป็นคนที่บอก no แล้วก็ใช้สิทธิ์ด้วยความคิดของตัวเองเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็น่าจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันโปร่งใสที่สุดละ
ใช่ครับ
นะครับและ
ช่วยช่วยกันเลือกอนาคตของประเทศไทยจากจากจากสิทธิของท่านในการที่จะเลือกผู้แทนของเรารอบนี้แหละครับ
อ่า ใช่ ครับผมครับ <coughs> อ่าถามท่านผู้ตรวจนิดนึงนะฮะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีมีสองสองอย่างสองชนิดใหญ่ๆคือการลงเสียงประชามติหนึ่งกับการเลือกตั้งสสสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไง
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับทั้งสองอย่างนี้มีกฎหมายคนละฉบับ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้ <coughs> ต้องถือว่า เอ่อเป็นกระบวนการที่โดยเฉพาะ New Voter นะครับพวกน้องๆที่เพิ่งได้รับสิทธิการเลือกตั้งก็อยากให้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่ารอบนี้เรามีการเลือกสองเรื่องนะพร้อมกัน
ครับ ครับ
เลือกสส เรื่องหนึ่ง
ครับ
ลงประชามติออกเสียงประชามติอีกเรื่องหนึ่งนะครับทั้งหมดอยู่ในอยู่ในพื้นที่เลือกตั้งเดียวกันนะฮะเรียกว่าที่เลือกตั้งหรือหน่วยเลือกตั้งตรงนั้นแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
เดิมเนี่ยปกติท่านไปหย่อนบัตรเนี่ยคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
รอบเนี่ยสองสองเรื่องเลือกสสเสร็จมาเข้าคิวเลือกลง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 ประชามติอีก
ครับ
เรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอยากให้ท่านเข้าใจว่าสสเนี่ยมีสองสองเรื่อง
ฮะ
คือสสที่เป็นแบบแบ่งเขตแล้วก็สสที่มาจากบัญชีรายชื่อพูดง่ายๆคือเลือกพรรคเลือกคน
ครับ
ใบหนึ่งเลือกพรรคใบหนึ่ง
ฮะ
หย่อนเสร็จเดินมารับบัตรไปลงประชามติเห็นชอบไม่เห็นชอบ นะฮะ
ครับ
ทั้งสองเรื่องเนี่ยถ้าท่านไม่อยากออกเสียงนะไม่เลือกใครไม่ลงเสียงอันนี้ท่านกาข้างล่างไม่ประสงค์เลือกผู้ใดหรือไม่ออกเสียง
อ่า
ประชามตินะอันทำให้ชัดเจนครับท่านไม่งั้นบัตรท่านจะเสียแล้วเสียสิทธิ์โดยไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
ครับผมอ่าเลือกตั้งสสหรือผู้แทนของเราก็คือการเป็นผู้แทนเราที่จะไปทำหน้าที่แทนเราใช่ไหมแต่การลงเสียงประชามติมันอย่างไรตรงเลยใช่ไหมเป็นเสียงของประชาชนตรงเลยใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่า
อยากให้ท่านผู้ตรวจ
กติกาหรือกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยคือรัฐธรรมนูญเนี่ย
ฮะ ครับ
หลังจากที่ใช้มาแล้วเนี่ยปีหกสิบนี่แหละนะครับถ้าท่านทราบว่ารัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยมียังมีข้อที่ควรปรับปรุงนะครับไม่ว่าจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านเห็นชอบไหมที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ฮะ ครับ
นะครับเห็นชอบก็กาเห็นชอบไม่เห็นชอบก็กาไม่เห็นชอบไม่ออกเสียงก็ลงข้างขวากาว่าไม่ออกไม่ประสงค์ออกเสียงนะครับ
อืม ครับผมก็นะฮะคำว่าเลือกผู้แทนก็คือเป็นผู้แทนเรานั่นแหละที่จะไปทำหน้าที่แทนเราไปร่างกฎหมายไปออกญัตติต่างๆอะไรในสภาเขาก็ไปคุยกันคือแทนเราเราเลือกให้เขาไปแทนเราแต่ว่าการลงเสียงประชามติครั้งนี้ก็คือว่าเราเสียงเราตรงชูดขึ้นไปเลยว่าต้องการอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคิดวิเคราะห์
ใช่ครับ
กันให้ดีๆนะครับครั้งนี้ขอร้องนะฮะเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงพี่น้องบล็อกแล้วก็ใช้ ความคิดของตัวเองนะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราไป อย่างไรขึ้นอยู่กับมือของพี่น้องประชาชนจะไปกากบาทนะครับนะครับวันนี้เวลาของทางรายการนะครับก็ ดำเนินกันมา เกือบหมดเวลาแล้วล่ะนะครับอยากให้ท่านพูดอีกสักหนึ่งนาทีนะฮะว่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนยังไงบ้างหรือมุมมองต่างๆครับ
อีก ยินดีครับท่าน ท่านพี่น้องประชาชนครับอีกไม่กี่วันนะครับ อาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับการเลือกตั้งการออกเสียงประชามติเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยนี่ก็ชัดเจนว่าเป็นอำนาจของประชาชนนะครับ
ครับ
เราไปใช้สิทธิ์ของเราโดยตรงทุกเรื่องไม่ได้เราต้องเลือกคนที่ไปแทนเราถ้าเลือกคนที่ไม่ดีก็เป็นผู้แทนที่ไม่ดีนะครับเพราะนั้นรอบนี้เลือกคนดีนะครับเข้าไปในสภานะครับเลือกพรรคที่เราเห็นว่าเราชอบนโยบายของเขานะครับไปเป็น สัดส่วนของสสในสภาด้วยนะครับรวมถึงการพิจารณาร่วมกันว่าท่านอยากให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอย่างไรอย่าลืมนะครับ แปดกุมภาพันธ์นี้อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้านี้เองนะครับ
ครับ
ไปร่วมกันออกเสียง เลือกสสและออกเสียงลงประชามติครับท่านครับ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ประธานผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วนะครับ คุณเกียรติศักดิ์จันทรานะครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการเกาะติดเลือกตั้งหกเก้าและการออกเสียงประชามตินะครับวันนี้ผมวรบแล้วก็ท่านผู้ตรวจนะครับลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับ
ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ใครสักคน ใครคือ คนคนนั้น ใครที่รู้จริงและรู้ใจ รู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าใคร เสียงของเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทางอย่าให้ใครมาชี้นำใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานำทาง มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเราคนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันรวมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา
น้องโวเตอร์มาแล้ว มานะมาเถอะมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่ แปด กุมภาพวกเรามีนัดกัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันนี้ต้องเน้นอย่าเล่นต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของท่านไม่ใช่แค่กระดาษ ต้องเลือกคนฉลาดไปทำงานเพื่อเรารักใครชอบใครก็ไม่มีขัดกากบาทให้ชัดวัดกันที่นโยบาย
เลือกคนที่รักและก็พรรคที่ใส่ใจอย่าลืมเอาไปนะบัตรประชาชนโหลดแอป Smart Vote ดูได้ทุกเรื่องแปดกุมภาเจอกันนะทุกคน มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเราคนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกันมาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันรวมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาเด